สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับติวฟรีกับพี่ไอเดียนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาถอดคำประพันธ์จากจากจากรามเกียรติ์นะคะ ซึ่งจะเป็นตอนที่ต่อมาจากครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นพี่ๆม ห้า เขาขอเข้ามานั่นเองนะคะน้องๆม ห้า ของเราขอเข้ามานะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าในตอนนี้เนี่ยมันจะแปลว่าอะไรแล้วเป็นเหตุการณ์ช่วงไหนนะคะ จากที่อ่านมาแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่นะคะทศกัณฐ์นะคะกลับเข้ามาร่ำลานางมณโฑแล้วก็นางสนมกำนันทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่กรุงลงกานะคะ เพราะว่าในวันรุ่งขึ้นเขาก็จะออกไปสู้กับพระรามนะคะ แล้วก็ตุยเย่ในที่สุดนั่นเองนะคะ ซึ่งในตอนนี้ถ้าอยากฟังนะคะสามารถไปฟังได้เลยนะคะ ที่ช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียของเรานั่นเองนะคะ พี่เคยเล่าเรื่องรามเกียรติ์แบบตอนยาวลงไปแล้วนะคะ ไปหาฟังได้กันเลยนะคะ ทีนี้เรามาถอดคำประพันธ์กันค่ะว่าในตอนนี้เนี่ยมันจะถอดออกมาได้ความว่าอะไรทศกัณฐ์ทำอะไรกับใครที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่บทแรกนะคะ ตรงบทแรกตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า ครั้นถึงจึงฝูงอนงนาถเข้ากอดเบื้องบาททั้งซ้ายขวา ต่างคนต่างร่ำโศกา ดังว่าจะสิ้นสมประดี สำหรับตรงนี้เนาะ ครั้นถึงจึงฝูงอนงนาถ ฝูงอนงนาถในที่นี้ไม่ใช่อะไรนะคะ ก็คือเรานางสนมกำนันทั้งหลายนั่นเองนะคะ เข้ากอดเบื้องบาททั้งซ้ายขวา เบื้องบาทก็คือเท้านั่นเองเนาะ เท้าขาอะไรได้หมดเลยนะคะ ก็คือวิ่งเข้าไปกอดนะคะ นึกภาพตามเนาะ เหล่านางสนมกำนันทั้งหลายวิ่งกรูกันเข้าไปกอดขาของทศกัณฐ์ทั้งสองข้างนะคะ ต่างคนต่างร่ำโศกา ร่ำโศกาก็คือโศกาก็คือเศร้าโศกใช่ไหมคะ ก็ร่ำไห้นั่นเอง ดังว่าจะสิ้นสมประดี เหมือนกับแบบจะตายลงไปตรงนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งของทศกัณฐ์นะคะ เหมือนแบบว่าทุกคนร้องไห้เจียนจะขาดใจตายนั่นเองเนาะสำหรับตรงนี้เนาะก็จะแปลออกมาได้ว่าว่าว่าพอเหล่านางกำนันทราบนะคะ ก็วิ่งเข้ามากอดขาของทศกัณฐ์ทั้งสองข้าง แล้วก็ร้องไห้อย่างหนักปานจะขาดใจประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ ทีนี้มันมีต่อเนาะเขาก็บอกต่อมานะคะ มาขึ้นบทใหม่ค่ะว่าเมื่อนั้นด้วยความที่เป็นกลอนบทละครใช่ไหมคะ เมื่อนั้นจะใช้กับตัวที่เป็นตัวเอกหรือว่าที่เป็นเจ้านายใช่ไหมคะ ท้าวทศพักยักษ์ศรีคือใครคะ ทศพักยักษ์ศรีทศพักก็คือมีสิบหน้ายักษ์ศรีเป็นยักษ์ก็คือตัวทศกัณฐ์นั่นเองนะคะ เมื่อนั้นท้าวทศพักยักษ์ศรีเห็นนางมณโฑเทวีกับฝูงนารีกำนันใน เห็นใครคะ นางมณโฑเนาะกับฝูงนางกำนันนะคะ ต่างมาโศการ่ำรักพญายักษ์ไม่กลั้นโศกได้ พิษพักพลางสะท้อนถอนใจ กอดนางเข้าไว้แนบกาย อ่ะ อันนี้นะคะ เอาเป็นสองบทเลยทีเดียวเนาะ เห็นนางมณโฑเทวีกับฝูงนารีกำนันไหน ตามมาโศการ่ำรัก พระยายักษ์ไม่กลั้นโศกได้ พิษพักพลางสะท้อนถอนใจ กอดนางเข้าไว้แนบกาย เอานี้ อันนี้นะคะ คือแปลออกมาได้ง่ายๆเลยว่า เมื่อทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์เห็นนางมณโฑกับเหล่านางกำนันนะคะ เข้ามาร้องไห้ร้องห่มนะคะ ก็ไม่อาจจะ อดกลั้นไว้ได้นะคะ ก็ร้องไห้ตามนะคะ แล้วก็กอดนางเข้าไว้แนบกายกอดใครคะ กอดนางมณโฑนะคะ นี่ ตรงนี้เลยนะคะ เมื่อทศกัณฐ์เห็นนางมณโฑกับเหล่านางกำนันร่ำไห้ก็อดไม่ได้ที่จะร้องตาม จากนั้นก็ดึงนางมณโฑเข้ามากอดไว้นั่นเองนะคะ โอเคเนาะ ต่อมานะคะ ไปดูกันต่อเลย เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่ารับขวัญแล้วกล่าววาที นางกัลยาณีทั้งหลาย เราเคยเป็นสุขสนุกสบาย ทีนี้พี่จะตายจากรัก เป็นกรรมมาจำพลัดพราก แสนวิบากพ่างเพียงอกหัก ที่ไหนจะได้คืนมาเห็นพัก นงรักค่อยอยู่จงดี อ่า รับขวัญแล้วกล่าววาทีคืออะไรคะ ก็คือรับขวัญก็ประมาณว่าแบบเหมือนปลอบประโลมกันนั่นเองเนาะ แล้วกล่าววาทีก็คือกล่าวต่อไปว่า นางกัลยาณีทั้งหลาย กัลยาณีเป็นคำไวยพจน์แปลว่าผู้หญิง แบบอารมณ์ประมาณว่าทุกคน อ่า นางกำนันทั้งหลาย นางสนมทั้งหลาย อะไรประมาณนี้นะคะ เราเคยเป็นสุขสนุกสบาย ทีนี้พี่จะตายจากรัก เออ เราเคยอยู่ร่วมกันมานะ แต่ตอนนี้เนี่ยจะตายแล้วนะ พี่จะตายเนาะ เป็นกรรมมาจำพัดพราก แสนวิบากพังเพียงอกหัก ที่ไหนจะได้คืนมาเห็นพักนงรักค่อยอยู่จงดีนะคะ ก็คือมันเป็นเคราะห์กรรมของตนเองนั่นเองนะคะ เป็นผลของการกระทำของตนเองนั่นเองนะคะ ที่จะมาตายนั่นเองนะคะอ่ะ แปลออกมาก็จะได้ประมาณว่า หลังจากนั้นทศกัณฐ์ก็พูดกับเหล่านางสนมทั้งหลายว่าพวกเราเคยอยู่กันอย่างสนุกสุขสบายใช่ไหมคะ แต่มาตอนนี้เนี่ยตนเองเนี่ยก็จะมาตายจากไปนะคะ ตายจากไปเพราะว่าอะไร เพราะว่ากรรมที่ตนได้เคยทำไว้นั่นเองนะคะ โอเค กลับขึ้นไปดูใหม่ ตอนลงมานะคะ เขาจะบอกว่าจงปกป้องครองกันให้สำราญเยาวมานอย่าลืมคำพี่ โอ้นางมณโฑเทวี พี่ขอฝากสาวสีพระกำนัน ไว้แก่เจ้าผู้ดวงใจ ผิดพลั้งสิ่งใดจงผ่อนผัน ช่วยพิทักษ์รักษาโดยทัน ขวัญเมืองจงเห็นแก่พี่ยานะคะ จงปกป้องครองกันให้สำราญ เยาวมานอย่าลืมคำพี่หมายความว่าอะไร ตรงบาทนี้นะคะ ก็คือหมายความว่าให้ทุกคนเนี่ยรักใคร่กลมเกลียวกันนะคะ มีความสามัคคีซึ่งกันและกันนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ แบบว่าไม่จิกเปียกันนะคะ ก็คืออยู่ด้วยกันดีๆนั่นแหละนะคะ และทีนี้เขาก็บอกว่าโอ้นางมณโฑเทวีพี่ขอฝากสาวสีพระกำนันก็คือขอฝากเรานางกำนันพวกนี้ไว้กับนางมณโฑนะ ไว้แก่เจ้าผู้ดวงใจนะคะ ก็คือฝากนางกำนันไว้กับนางมณโฑ ผิดพลั้งสิ่งใดจงผ่อนผันก็คือถ้าทำอะไรไม่ถูกใจกันผิดพลาดประการใดก็ให้อภัยซึ่งกันและกันช่วยพิทักษ์รักษาโดยทานขวัญเมืองจงเห็นแก่พิยาก็คือผ่อนผ่อนผันการให้อภัยการเห็นแก่ตัวทศกัณฐ์อะไรประมาณนี้นะคะเนาะเมื่อแปลออกมาก็จะบอกประมาณว่าให้อยู่ร่วมกันอย่างรักแล้วก็สามัคคีกัน แล้วก็ฝากฝังนางกำนันให้แก่นางมณโฑนะคะ หากนางกำนันทำผิดเนี่ยก็ขอให้มณโฑเนี่ยให้อภัยต่อเหล่านางกำนันเหล่านั้นนะคะ โดยให้นึกถึง ตัวทศกัณฐ์เองนั่นเองนะคะ ทีนี้ลงมา อันนี้ค่ะ เมื่อนั้นนวลนางมณโฑเสน่หา กับฝูงอนงทรงลัคนาได้ฟังวาจาภูวนัย ตีอกเข้าแล้วก็เก้งเกือก เสือกองค์ลงทรงกันแสงให้ ต่างคนครวญคร่ำร่ำไรด้วยความรักใคร่กุมพันนะคะ เมื่อนั้นเนาะเมื่อนั้นเมื่อนั้นใช้กับ ใช้กับเจ้านายขึ้นบทใหม่แล้ว เจ้านายในที่นี้คือใคร คือนางมณโฑนั่นเองนะคะ เมื่อนั้นนวลนางมณโฑเสน่หา กับฝูงอนงทรงลัคนานะคะ มณโฑกับใครคะเหล่านางกำนันนั่นแหละนะคะ เจ้าคู่เดิมนะคะ ได้ฟังวาจาภูวนัยได้ฟังคำสั่งเสียของของใครคะ ของทศกัณฐ์ภูวนัยก็คือเอ่อแปลว่ากษัตริย์ ซึ่งกษัตริย์ในที่นี้ก็คือตัวของทศกัณฐ์เนาะ ตีอกเข้าแล้วก็กลิ้งเกลือก ตีอกนะคะ ตีอกเข้าแล้วก็กลิ้งเกลือก เสือกโอ่งลงสงกันลงทรงกันแสงให้กันแสงก็คือร้องไห้นั่นแหละนะคะ ต่างคนครวญคร่ำร่ำไรด้วยความรักใคร่กุมพันนะคะ ก็คือร้องไห้ด้วยความรักนะคะ ด้วยความอาลัยว่าแบบทศกัณฐ์พรุ่งนี้ทศกัณฐ์จะต้องตายแล้วนะคะ ก็เลยพากันร้องห่มร้องไห้กันใหญ่นะคะสำหรับบทข้างล่างนี้ก็จะแปลออกมาได้ประมาณว่า เมื่อนางมณโฑแล้วก็นางกำนันใช่ไหมคะ ได้ฟังคำสั่งเสียของทศกัณฐ์ก็ร้องไห้ด้วยความรักที่มีต่อทศกัณฐ์นั่นเองนะคะ ร้องไม่ได้ร้องไห้ด้วยความเศร้านะ ร้องไห้ด้วยความรักที่มีต่อทศกัณฐ์นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอะไร เพราะว่าด้วยความรักใคร่กุมพันธ์นะคะ ด้วยความรักใคร่กุมพันธ์ กุมพันธ์ก็คือตัวทศกัณฐ์นั่นเองนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ การแปลบทประพันธ์ของรามเกียรติ์ตอนนี้นะคะ ก็ถ้าใครนะคะอยากให้จะอยากให้แปลคำประพันธ์นะคะ แบบว่าแปลไม่ได้แล้วคิดไม่ออกแล้วนะคะ ก็สามารถ ทักมาได้ที่เพจนี้เลยนะคะ ติวฟรีกับพี่ไอเดียนะคะ ก็คือชื่อเพจชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube เลยนะคะ หรือว่าใครสะดวก ไลน์ก็ได้นะคะ ไลน์ก็จะเป็น ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ แอดเนี่ย จะมีชื่อว่า แอดนะคะ at sign เจ็ด แปด ศูนย์ N D M Y V นะคะ at เจ็ดแปดศูนย์ N D M Y V นะคะ สามารถแอดเข้ามาคุยได้นะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องกับเกี่ยวกับภาษาไทยเนาะ หรือว่าติดขัดปัญหาเรื่องใดนะคะ ก็มาคุยกันได้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย